ชื่ออะไร
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมาตักปลากันนะครับ ที่นี่เขาเลี้ยงปลาอะไรครับพี่
ปลาดุก
ปลาดุก
บ่อนี้จะเป็นปลาดุก ลงที่เดียวเลยลงที่เดียวอย่าไปไกลเดี๋ยวช้อนไม่ทัน
มาแล้วครับ น้อย
โอ้โห โอ้ยโดดลงหมดเลย
ได้อยู่ตัวเดียวนะครับโอ้โห
เดี๋ยวสักพัก
ตอนนี้มันรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้ว
มันฉลาดมากนะเนี่ย
ฉลาด
รู้ว่าเราจะมาตักครับ มันไม่มากินอาหาร โอ้โห Lookpong กว่าจะแยกออกมาได้เยอะขนาดนี้นะ
เยอะมากนะปะปนกันเหมือนที่ต้นบอกคนหนึ่งคนเร็วกว่าคนดี
ไปเดี๋ยวคนเลือกก็ทำหน้าที่ปกติ เดี๋ยวเราหาปลาไม่ได้เราไปก่อไฟ ก่อไฟได้ทำกับข้าวรอไปก่อไฟก่อไฟ ก็ไม่กลัวเลย นี่เป็นไม้เศษไม้กาแฟที่เผาจากเตาอิวาเตะ เนี่ยเห็นไหมไม้ดุ้นนิดเดียวก็จะเผาออกมาเป็นถ่าน
เมื่อวานนั่นไปลองเผามาแล้วครับผม
เนี่ยถ่านจะแกร่งมาก สักพักมันก็จะติด ขึ้นมา เห็นแล้ว
จัดการขมุกขมัวกับมันอยู่นาน ทุกคนฝากความหวังเอาไว้ค่ะ ว่าต้องเอาให้ละเอียด คือที่เราสีมามันมีเปลือกแบบเหมือน50-50เลยอะไรเงี้ยแต่เอาเปลือกเนี่ยมันทานไม่ได้ไงคะเราก็ต้องคัดแยกออกแล้วหุงแต่อันที่มันไม่ใช่เปลือกอะค่ะ คัดจนแบบ คัดจนแบบตาจะเหล่อะค่ะ
ล้างสาวข้าวเนี่ย พอเราล้างข้าวแล้วเราเก็บล้างสาวข้าวไว้ด้วยนะ เก็บล้างสาวข้าวด้วยเราจะหมักจุลินทรีย์ ไว้ใช้บำบัดในน้ำในบ่อปลา
มีแมลงด้วย
เนี่ย ข้าวเสร็จหมดเลยนะ
หมับเขาให้
อุ๊ยอุ๊ยนั่นมาพอดีขอโทษจ้าค่าน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ละครเวทีแม่นาคแล้ว สุมาลีมีชื่อเล่นไหมคะพี่คะ
ชื่อเล่นชื่ออีทพี่อีทโปงลางสะออนว่างั้น วันนี้พี่จะพามาเก็บผักใช่ไหมคะ
เมนูเย็นนี้ก็ ผักกูด
อ๋อ แหลม
พาสิ
มาโชว์ นี่
ไม่ต้องพูดหรอก
นี่คือผักที่ส่งเสริมให้ตดเหม็นที่สุดในโลกนะพี่
เราชอบกินมากเลยชะอมไข่นิดนึงนะเดี๋ยวเราหน้าขมำนะ โอ้โห เสี่ยงชีวิตเพื่อเพื่อนฝูงเนี่ยเฮ้ย
มีอีกไหม กว่าจะได้ค่ะเหนื่อยมาก
ใช่เหรอ ใช่ไหม
และนี่ก็คือผักเลี้ยงกับผักกูด
ที่เราไปเก็บมาด้วยความลำบาก
ใช่ ลำบากมาก
เราไปเริ่มทำดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าพวกนั้นเก็บเศษข้าวเสร็จหมดหรือยัง
ใช่
ไป
อันนี้เราจะทำไอ้มะนาวผัดเผ็ดปลาดุกใช่ไหมคะ ผัดเผ็ดปลาดุกใช่ไหมคะ
จ้าผัดเผ็ดปลาดุก
เดี๋ยวหนูทำช่วยผัดก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวใช้ต้องทานด้วยนะไม่ได้ใช้แก๊ส
ครับรอก่อน
ได้แล้วได้ เรานั่งลงก็ได้ใส่หมดเลยใส่นั่งเอาใส่นั่งก็ได้ นี่ก็ไม่ไวเลย หอมมาก
หอมมากครับ
เอาใส่เอาใส่เอาเนี่ยใส่ลงมาเลย
แบ่งให้เราแบ่งแล้วอ่ะ
ใส่เลย โทษอีกนิดอีกนิด
ครับก็ตอนนี้ก็ทำน้ำพริกหมูอยู่ฮะก็มี คนทำเป็นมะแพงครับแล้วก็พวกผมมาใส่เครื่องเมื่อกี้ผมเพิ่งใส่หมูสับไปในพี่นัทกำลังจะใส่น้ำมะขามครับ ก็ อาจจะเพิ่งเคยกินครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันก็เดี๋ยวดูว่าอร่อยไหม
เอาใส่มาเลย นิดนั้นนะลูก
อร่อยยัง นี่ผมว่า
ให้มัน แห้งนิดก่อน
โอเค
ไม่ใช่ว่า
คือหนูเป็นคนที่ชอบทานน้ำพริกมากค่ะพอได้กินอย่างนี้ก็คือแบบว่ารสจัดแล้วหนูก็เลยถามแม่ว่าก่อนหน้านี้แม่ทำอะไรตำเครื่องเทศอะไรลงไปบ้างก็จะมี หอมกระเทียมพริกกะปิเล็กน้อยตำให้เข้ากันนะคะแล้วก็ เอามาคั่วก่อนแล้วก็ทำโอ้กลับไปได้ทำแน่นอน เฮ้ยมิว
ฮะ
น่ากินโคตรอะ
คือตอนนี้แคทตีเนี่ยก็ทำน้ำพริกส่วนพี่โจ้เนี่ยก็กำลังตำข้าวอยู่อย่างเหนื่อยยาก ปองก็เลยคิดว่า จะมาเก็บผักที่เราไปกินกับน้ำพริกด้วยดีกว่า นี่แหละยอดกูดที่เราตามหา มันอร่อยมาก จริงๆค่ะ แหลมเลย ได้ผักไปต้มกินกับน้ำพริกแล้วค่ะเยอะพอประมาณให้แคทต้มแล้วเดี๋ยวไปหุงข้าวต่อกับโจดีกว่า ไปแล้ว
แคท
นี่ยางที่เราใช้แทนที่ได้นะครับ
ขาดอะไรอะน้ำมันเหรอ
ต้องรอให้มันไหม้มาที่ก่อน
หน้าต้องจริงจังด้วยพี่มันจะได้แบบ กระทะและน้ำมัน
ไม่รู้จะไปเตรียม
อย่าเพิ่งให้น้ำมันหยุดเดือดก่อน
การทอดปลา ด้วยตัวเอง
ลุย
เจ๊คะ
เอานี่ตักก็ได้อันนี้ไง เอาให้มันบาง ให้อยู่สภาพนี้นะ วางเป็นน้ำมันเลย
ทำไมมันไม่เห็นมา
น้ำเดือดน้ำเดือด น้ำมันยังเดือดอยู่แล้วเนื้อร้อนจัด
เดือดแล้วแม่
แต่ปลาไม่เป็นไรไม่ใช่ไข่ฟู
ชื่อใหม่ชื่อปลาแหก เนี่ย
ระวังกระทะนะ
วันนี้เรามีเมนูเยอะมาก ก็จะมี
ผักเหลียงผัดวุ้นเส้น
ใช่แล้วก็มีผักกูดกับผักหวานผัดน้ำมันหอย
อันนี้ จุดไฟเพิ่มอีกเตาหนึ่งเผื่อจะทำอะไร เผื่ออยากจะต้ม ชาบูชาบู
เฮ้ยไม่ถึงขั้นนั้นมั่งชาบูเลยเหรอ เฮ้ยภาษาอีสานก็มีรู้แก้วนี่แปลได้เหมือนกันว่ามันรู้ทัน
แหมอุตส่าห์แอบก็ไม่รู้
เฮ้ยเมื่อกี้บอกโคราชพูดลาวเลิศมาก
ไอ้มาแล้วมันแสดงตัวตนออกมา
อีกสักพักหนึ่งก็จะกินได้
ละ
ก็เลย
เดี๋ยวเราผัดกับวุ้นเส้น
ได้เอาเลย
กระทะเราเล็กเนาะ เมื่อเทียบกับผักแล้ว ถูกค่ะ อร่อยแน่ๆก็ต้องขอบอกว่ามั่นใจมากค่ะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนทำอาหารอร่อยแล้วก็เก่งอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรอะค่ะแล้วก็ทำออกมาก็ได้อย่างที่คิดค่ะอร่อยมากเพราะว่าไม่ได้ปรุงเอง <laughs> มีพี่อีทคอยช่วยอยู่ค่ะ